พระราชกรณียกิจด้านสาธารณสุข พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักว่าการมีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์จะนำไปสู่สุขภาพจิตที่ดีและสามารถทำประโยชน์ด้านอื่นๆต่อไปได้พระองค์จึงทรงพระราชทานความช่วยเหลือและแนวพระราชดำริการแก้ไขปัญหาด้านสาธารณสุขเรื่อยมาโดยนับตั้งแต่เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2563 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างใกล้ชิดพร้อมพระราชทานพระบรมราโชบายในการดำเนินมาตรการต่างๆด้วยทรงห่วงใยประชาชนและบุคลากรทางการแพทย์ อีกทั้งทรงมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยจำนวน 36 คันรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษจำนวน 5 คันรถเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัลจำนวน 2 คันรวมทั้งรถต่อพ่วงชีวนิรภัยจำนวน 6 คันเพื่อปฏิบัติงานเชิงรุกภาคสนามในการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่เป้าหมายอย่างต่อเนื่องพระราชทานชุด PPE แบบเสื้อคลุมกันน้ำชนิดใช้ครั้งเดียวชุด PPE แบบชุดหมีกันน้ำชนิดใช้ครั้งเดียวและชุด PPE แบบเสื้อคลุมกันน้ำชนิดใช้ซ้ำได้จำนวน 3 รุ่นรวม 700,000 ตัวและพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน 122 ล้านบาทในการจัดหารถยนต์และอุปกรณ์การแพทย์ดังกล่าวเพื่อกระจายไปยังโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศนอกจากนี้ยังทรงพระราชทานรถเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัลคันแรกในประเทศไทยที่มีระบบ AI หรือปัญญาประดิษฐ์ทันสมัยที่สุดให้แก่กระทรวงสาธารณสุขเพื่อนำไปสนับสนุนการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์อันเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพทางการแพทย์ในการป้องกันดูแลสุขภาพอนามัยประชาชนอย่างครบวงจรและรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ